พี่น้องที่เคารพครับ กลับมาพบพ้อกับ นายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระ อีกคือเก่านะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวชาวต่างประเทศ เมื่อนี้นายกิติชัยบาลี มาพบพ้อกับพี่น้องบ้านหนองกุงซึ่งเพิ่น เป็นกลุ่มเลี้ยงไหมนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำวิถีชีวิตของ ของการเลี้ยงไหมให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งเมื่อนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ ศูนย์ม่อนไหมเพิ่นเพิ่นมาอบรมนำก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผมนะครับที่ที่เจ้าหน้าที่ทั้งศูนย์ม่อนไหมครับผมขอบคุณหลายๆที่ที่ออกกล้องให้ ขออนุญาตถามคุณแม่ประธานนี่คุณแม่ชื่อหยังเนาะ
แม่นิกรแก้ววิสัยค่ะ
อยู่บ้านหนองกุง
บ้านหนองกุง
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลหนองกุงศรีอำเภอโนนสะอาดค่ะ
จังหวัดอุดรธานีเฮา
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณแม่เลี้ยงไอ้ไหมนี่มาหลายปีปานใดแล้ว
เริ่มแรกก็ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยปสามพุ่นละค่ะ
เดี๋ยวนี้อายุจักปี
ห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ
ปาดโธเลี้ยงแต่ไหมมาจนจนสำเร็จอรหันต์ถ้าถ้าว่าภาษาหลวงตาบัวเนี่ยเนาะ
จ้า
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหม
ค่ะ
อันนี้นี่ไหมทั้งเบิดนี่ที่ในกระด้งนี่เป็นว่าเขาเตรียมที่สาวแม่นบ่นี่
จ้า
เตรียมที่สาวเอาออกจากจอมาแล้ว
แม่นค่ะ
นะครับอันนี้อัน อันยังบ่ทันเอาออก
จ้า
นะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งมันมันสิอยู่ในจอ บัดที่นี่คุณแม่ทั้งหลังคุณแม่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ไหมทั้งเบิดบ่เนี่ย
จ้า
อ่าลองลองลองลุกขึ้นผ้ายางเบิ่ง อ่ารายละเอียดต่างๆอันนี้เขาเอิ้นผ้าอย่างผืนแรกเอาผืนแรกก่อน
ตัวนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นผ้าคลุมไหล่
ค่ะ ไหมแก้มฝ้าย
อันนี้ไหมแกมไฟ
เส้น จ้าเส้นยืนพื้นนี่เป็นเส้นยืนฝ้าย
อ่าอ่า
แต่ว่าทางพุงเป็นไหมค่ะ
อ่าอ่ามาที่นี่ก็
ตัวนี้เป็นฝ้ายคือกันค่ะ
อ่า
แต่ว่าไหมป้าอีลี่
ฝ่ายคือกัน
ไหมที่กินใบมันสำปะหลังค่ะ
ไหมปะ อ๋อไหมที่อันฟักขาวๆ
จ้าเป็นเส้นพุ่ง
มัน มันหัวมันเป็นหนามนั่นบ่
จ้านี่ค่ะ อันนี้คือไหมอีลี่เนาะค่ะ
<laughs> ผมไปเห็นอยู่ อยู่เจ้าหนึ่งว่าเอามาจากจากศูนย์ม่อนไหมเพิ่นมาเลี้ยง
จ้า
เป็นตาย่านอันมื้อนั้นแต่ว่าก็
จ้า
ผู้อื่นอาจจะบ่ย่านแต่ผม
อัน อันนี้เป็นเส้นไหมที่เฮาสาวเสร็จเนาะค่ะ ไหมมอนไหมเหลืองค่ะ
สาวเสร็จเรียบร้อยโอ้จาก
ไหมเหลืองตัวนี้ค่ะ
จากตัวนี้ จากตัวนี้หลังจากสาวเสร็จเรียบร้อยมันสิมาเป็นจังซี่
จ้า ค่ะ เป็นจังซี่แล้วเฮาก็มาทอผ้า
โอ้อันนี้สิมาเป็นจังซี่
ค่ะ
อันอันอันที่นี่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นเส้นไหมที่เฮาตรวจ
เป็นเส้นไหมคือกัน
ตรวจผ่านมกสแล้วค่ะ
อ๋อที่นี่สมมุติถ้ามีมีพ่อค้าในทุนเขาเจ้ามารับซื้อนี่ขายเขาขายกิโลอะไรจังได
ส่วนอยู่ในกลุ่มนี่เฮาบ่ขายค่ะเฮาทอผ้าขายเอง
อ๋อ เอาเอาไว้ทอดอย่างเดียว
ค่ะ
อืมที่นี่อันอันที่คุ้มโต๊ะอยู่นี่ก็แม่นไหมคือกันบ่นี่
คุ้มโตนี่ก็คือจังผ้ามัดหมี่ค่ะ
ผ้ามันมีไหม
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตเชิญมาทั้งพี่จังหน่อย มาทั้งพี่มาเบิ่งผมเห็นสินไหมหลายตรงหลายผืนอยู่นะครับ อ่าคุณแม่ลองลองเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับ เอาสินไหมทั้งทั้งทั้งพี่มันก็หน่อยเอาต้นผืนแรกเอาผืนแรกเอาผืนแรกนี้
ค่ะ
อ่า
พื้นแรกพื้นนี้เป็นสีธรรมชาติเนาะค่ะเส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไม้บ้านเมิดค่ะ
สี เป็นไหมบ้านสีธรรมชาติคำว่าธรรมชาติเนี่ยหมายถึงเอาหยังเอาหยังเป็นเป็นแนวย้อม
ค่ะ ตัวนี้เป็นคางค่ะ
โอ
เป็นคางกับ
้
กับฟางผสมกันค่ะ
ย้อมตัวนี้
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็
สีธรรมชาตินี่มันเฮ็ดยากค่ะส่วนสิเป็นเป็นจั่งซี้ได้เราต้องย้อมหลายรอบค่ะเราต้องต้มน้ำน้ำไหมไว้โดน
อ๋อ อืม ขออนุญาตเรียนถามคุณแม่สมมุติถ้ามีเกษตรกรหรืออันเขาเจ้ามาขอซื้อนี่ผืนหนึ่งในราคาเท่าไหร่บุญ
ค่ะสำหรับผ้าสีธรรมชาติเม็ดละสองพัน
เม็ดหนึ่งหมายถึงตรงนี้
ห้าค่ะ ตรงนี้ห้าพันค่ะ
พาดทู <laughs> บ่ธรรมดา
ค่ะ สีธรรมชาติมันแพงค่ะ
อืมตรงนี้ในราคาห้าพัน
แต่ว่าสีเคมีจ้ะสีเคมีกระดอบลงอีกค่ะ
นะครับ อืมอืมเอาไปปฏิพื้นที่สองคุณแม่พื้นที่สอง
พื้นที่สองตัวนี้เป็นเคมีค่ะ
อันนี้อันนี้เคมี
ค่ะ อันนี้เป็นเคมีแล้วก็
อืม
เป็นยืนเป็นไหมโรงงาน
อ่าเส้นยืนนี่เป็นไหมมาจากโรงงานแต่ว่า
ค่ะ จ้ะแต่ว่าเส้นพุ่งเป็นไหมน้อยเฮาที่เฮาสาวมือ
แต่ว่ามีนี่เฮาเฮาเฮาต้องมัดเองบ่
มีมัดเองค่ะเฮาเฮ็ดเองทุกกระบวนการค่ะ
โอ้ อืม
ค่ะ อันนี้เป็นไล่จับน้อย
อ่าไล่จับหน่อย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าใดผืนผืนนี้
ตัวนี้เป็นสองพันห้าเองค่ะบ่แพง
อันนี้สองพันห้า
ค่ะ
อ่าพี่น้องมาเที่ยวชมมาซื้อนี่มาได้
มาได้ค่ะ
มาได้เดี๋ยวนี้สมมุติถ้ามาเนี่ยมาจากอำเภอโนนสะอาดถนนเส้นทางมาจากทางไหน
โนนสะอาดเฮามาจาก เส้นตรงจากลักไฟแดงนี่ตรงมาเลยค่ะฮอดบ้านเฮาสิบห้ากิโล
อืมอืม จากสมมุติพี่น้องมาจากถนนหมายเลขสองมาจากทางกรุงเทพโคราช ที่ผ่านไปที่หนองคายนี่เขาเอิ้นถนนหมายเลขสอง
อ๋อ
กลับมาถึงอำเภอโนนสะอาดนะครับมาถึงอำเภอโนนสะอาดนี่
จ้าเฮาก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
เลี้ยวซ้ายมาทางตะวันตก
ค่ะ ตรงมาเลยค่ะ
ใน อ่าอ่าระยะทางสิบห้ากมสิบห้ากิโล
ค่ะ สิบห้ากิโล แล้วก็
ซึ่ง
สิมี ศูนย์ศูนย์ม่อนไหมจุดเรียนรู้ของม่อนไหมพิมพ์มาเลยค่ะ
อืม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 
หนองกุงม่อนไหม
อ๋ออ๋อหมายถึงอันอันไป
บ้านหนองกุงหมู่หนึ่งค่ะ
ลงกูเบิ่ง Google มาเลยถูกต้อง
จ้าได้เลยค่ะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะ จุดเรียนรู้ศูนย์ม่อนไหมอยู่หมู่หนึ่งค่ะ
อ่า มาพี่มาพี่อยากอยากรู้ว่าไอ้สามีคนเก่งนี่ขออนุญาตอันออกออกช่องได้บ่นี่สามีคนเก่ง ขออนุญาตถ่ายทำได้ได้บ่ได้เนาะ
ได้จ้า
อันนี้คือสามีคนเก่งนี่ ขออนุญาตหวัดดี เอฟ ซี สวยๆนะท่านหวัดดีครับ โอเคครับอ่าเปิดหน้า เอฟ ซี เบิ่งจังนิดนึงเพื่อ เอฟ ซี สิได้จำหน้า ขออนุญาตถามซื้อบ่นี่สามีคนเก่งได้บ่เนี่ย
ครับผมนายแสงจันทร์แก้ววิสัย
ซื้อ อ่าเป็นสามีของคุณแม่นี่
เป็นสามีของ คุณแม่ในก่อนแก้ววิสัยครับ
โอเคครับอยู่นำกันมาจากปีแล้วคุณพ่อ
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้สี่สิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีนี่เฮ็ดแตะมอนแตะไหมอย่างเดียว
ครับ
โอ้โทษผมธรรมดาเอาโควกกลับมาตรงพี่อีกที่นึงนะครับหูจักสามีคนเก่งแล้วเรียบร้อยมาอีกผืนต่อไปคุณแม่มาเนี่ย
ค่ะ
อืม
สองพื้นนี่เป็นผ้าลายโบราณเนาะค่ะเป็น
อันนี้เป็นผ้าลายโบราณ
ลายโบราณเป็นของคุณยายทวด
อ่า
มันขาดแล้ว แม่ของฉันนี่ก็เลยเอามา
เอามาโชว์
แกะลายใหม่
โอ้โอ้เดี๋ยวนี้เอาเอาลายตัวเก่าตัวนั้นของคุณยายทวดนั่น
จ้า มาแกะลายใหม่
เอามาแกะลายใหม่
ค่ะ มาแกะลายใหม่ไว้ค่ะ
อันนี้เป็น เป็นไหมทั้งเบิดบ่นี่
อันนี้ไหมน้อยเฮาทั้งเสียนพุงเสียนยืนแล้วก็
แม่นเบิด
ล่างไหมเกี่ยวไหมเฮาคัดเอาตั้งแต่ไหมหัวล่มสวยสุด
อืมอืมอืม
สีเคมีก็กิ่งอยู่แต่ว่าเนื้อแน่นรายละเอียดมันเฮ็ดยากค่ะ
อืม อืมที่นี่ในราคาสมมุติถ้ามีมีผู้ใดผู้หนึ่งอยากมาถามซื้อ
ค่ะ ตัวนี้ก็ราคาซ้ำกันกับ
ดู ทอด
สีธรรมชาติเลยค่ะห้าพันค่ะ
ราคาห้าพันบาทสำหรับตรงนี้นะครับ
ค่ะเม็ดละสองพันห้าค่ะ
สำหรับอ่า เอฟ ซี ผู้ผู้เขาเจ้ามั่งมีสีสุขเขาเจ้าบ่ได้เกียงดอกสำหรับราคานะครับหลังจาก
จ้า
หลังจากชมคลิปนี้ไปแล้วเขาเจ้าติดต่อมา ขออนุญาตถามเบอร์โทรจักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ต่อ ไม่ ลืมดีว่าเจียว
ศูนย์แปดเจ็ดสองสองหกสองเจ็ดสองหกค่ะ
อ่าหมายถึงว่าพี่น้อง เอฟซี
จ้า
เห็นคลิปคลิปนี้แล้วอยากที่บูชา ผ้าสิ้นไหมสวยๆไปออกงานนะครับ
จ้า
มาบูชาได้ แล้วก็มาโน่นสะอาดแล้วก็มาบ้านหนองกุงมาหนองกุงก็สิถามหาคุณแม่ชื่อว่า นี่ครับโพสต์ให้พี่น้องเบิ่งจะจะนางนิกรแก้ววิสัยนะครับ อันนี้เป็นประธานบ่
ค่ะ
นางนิกรนี่เป็นประธานเนาะประธานกลุ่ม
นี่ไทยเอาเบอร์โทรคนนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้ให้พี่น้องโพสต์ให้พี่น้องเบิ่งเบอร์โทรใหม่ๆอีกนะครับนี่คือเบอร์โทรนะครับ เอฟ ซี ถ้าสนใจอยากจะซื้อผ้าไหมบูชาผ้าไหมนี่ครับเบิ่งเบิ่งคลิปนี้เรียบร้อยแล้วก็ โทรมาเลยนะครับ ที่ชอบสีใดมีทั้งเบิดเอาผืนต่อไปคุณแม่ไปไหน ผืนต่อไปอีกผ้าไหมสวยๆนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีธรรมชาติคือกันค่ะ
โอเค สีธรรมชาติ
ได้นกยูงสี
อ่า
สีน้ำเงินค่ะ
อืม
เป็นหยังคือได้นกยูงสีน้ำเงิน
ครับ
เพราะว่าสีธรรมชาติก็จริงอยู่แต่ว่าเป็นเครือของโรงงานค่ะ
อืม อืม
ค่ะย้อมใบแก้วค่ะพื้นนี้
อืม ครับผมในราคา สำหรับผืนนี้
ตัวนี้ได้ราคาสามพันห้าค่ะ
ในราคา สามพันห้าร้อยสำหรับผืนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคผืนต่อไปนะครับ พี่น้องเบิ้งนะครับ ถือโอกาสมามือนี้มามาจะเอกับเจ้าหน้าที่ม่อนไหมเพิ่นเพิ่นก็มาถ่ายทำสารคดีของเพิ่น ผมก็มาถ่ายทำสารคดีของผมนี่จะเอกันนะครับอันนี้ผืนนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเคมีค่ะ
อ่า พื้นนี่
แต่เส้นพุ่งเส้นยืนกะแม่นไหมบ้านเฮานั่นล่ะแต่ว่าหั้งย้อมสีเคมีค่ะ
อืมนั่นไหมบ้านเฮา ย่ำสีเคมีบนสีธรรมชาติ
จ้ะ
พื้นนี้ในราคา
สองพันห้าค่ะ
อันนี้ก็สวยบนธรรมดาเลยครับ
ค่ะ
นี่เหมาะสำหรับที่ไปวัดไปว่าเนาะ <laughs> นุ่งแล้วไปวัดไปว่าเอามาอีกผืนต่อไปครับ อืม มาอีกผืนต่อไป ครับ สำหรับแบบนี้นี่ ก็ไหมคือกันไหมบ่เนี่ย
ตัวนี้ไหมค่ะ
ไหม อันนี้เหมาะสำหรับใส่ไปในงานเทศกาลอะไรนี่
จ้าตัวนี้เป็นเฮาออกแบบใหม่
เอา
ก็คือจังเฮ็ดมีขันแต่ว่ามีขันให้
อืม
สำหรับคน
อันนี้ก็สามารถอ่า
จ้าวัยรุ่นวัยรุ่นแน่
นุ่งวัยรุ่นไป
จ้า
อ่าไป งาน
เป็นมีขันค่ะ
นู่นนี่นั่นได้แล้วก็ไปวัดไปว่าได้นะครับสวยเป็นผ้าไหมนะครับ ส่วนผืนนี้ได้ราคา
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้าคือกันนะครับ พี่น้องที่เคารพครับหลังจากชมคลิปนี้เรียบร้อยแล้วเบอร์โทรเพิ่นก็ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับยางมาทั้งพี่อีกนะครับตรงนี้ ตรงนี้นอกเหนือจากสินไหมแล้วนี่นี่ที่ที่เห็นในกระเช้านี่นะครับ สามารถอธิบายได้บ่
ค่ะ ตัวนี้เป็นสบู่ไหมค่ะ
อ๋อสบู่ไหม
สบู่ไหมเฮาสกัดออกจากไหมสองตัวนี้
คือ อืมไหมสองตัวนี่
ค่ะ
แล้วก็แล้วสกัดออกมาแล้วมันเฮาก็มารวบรวมเป็นเฮ็ดสบู่
มา จ้าเฮ็ดสบู่
อืม
สบู่เฮาเลี้ยงไหมออร์แกนิก
อ่า
ไหมเฮาสวย
อืม
ไหมสะอาด
ครับ
ค่ะหน้านี่ใสเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่ตัวนี้ ต
คัรับผม
วนี้เป็นครีมทาผิวค่ะ
ครีมทาผิว
ค่ะ
จาก
ไหมค่ะ
จากไหมคือกัน
ค่ะ
อู้ไหมนี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างตัวนี้เนาะ
ไหมผสมน้ำผึ้งผสมค่ะ ผสมวิตามิน
เออ อืม
ใส่และกะ ผิวสิสวย
ครับผม อืมอันไหนอีกบ้างเนี่ย นอกเหนือจากนี้ผลิตภัณฑ์
อันนี้เป็นสบู่เหลวค่ะ
สบู่เหลวอืม
สบู่อาบน้ำ ค่ะ
อืม
ล้างหน้าได้อาบน้ำได้
อ่า ที่นี่ทั้งเบิดทั้งม้วนบ่ว่าที่เป็นสบู่ก้อนเล็กแล้วก็อ่าสบู่
สวย เริ่มต้นจ้าเฮาเริ่มต้นเฮาเริ่มต้นขวดทดลอง
ขวดสบู่อย่าง ในราคาจังใดลงลง อืม
ก่อนทดลองกะสี่สิบบาท
อืมก่อนทดลองนี่สี่สิบบาท
ถึง ถึงฮอนก่อนสองร้อยค่ะแต่บ่ได้เอามา
อ่าก็ฮอดก่อนสองร้อยที่นี่อยู่ในขวดนี่ราคา
ค่ะ อยู่ในขวดนี่สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท
ค่ะ
สองร้อยบาทต่อขวดนะครับอ่าสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ
จ้ะ นี่ขนาดเดียวที่เอามาโชว์
นี่ขนาดเดียวกันนะครับ
จ้ะ
นี่หมายถึงว่าอ่าอันอยู่ในตะกร้าเนี่ยเป็นการเอามาโชว์
จ้ะเอามา
โอ้โอเค
เอามาโชว์เอามาโปรโมทนี่แหละค่ะ
อืม
แต่ว่า
อ่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ค่ะก็มีเซรั่มแต่ว่ายังไม่ได้ออกมา
อืมอืม อืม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 
มีเซรั่มพร้อมค่ะ
อืม ขออนุญาตถามลึกๆไปอีกคุณแม่บาทที่นี่ เดี๋ยวนี้คุณแม่หลังจากเฮ็ดม่อนไหมมานี่ตั้งกลุ่มม่อนไหมเขาเอิ้นว่ากลุ่มวิสาหกิจแม่นบ่
ค่ะวิสาหกิจชุมชน
ตอน ตอนนี้คุณแม่มีมีทุนในการดำเนินการหลายปานใดละ
ทุนที่เฮาออมกันหมุนเวียนกันเดี๋ยวนี้ก็มีห้าหมื่นกว่าบาทค่ะ
ห้าหมื่นกว่าบาททางรัฐบาลได้มาซอยหยังบ่ ทางราชการ
ทางราชการก็มีอบตเพิ่นค่ะกับศูนย์ม่อนไหมที่มาดูแล
ศูนย์ม่อนไหมนี่เพิ่นให้งบมาหลายปานใด
เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเงินค่ะก็มาดูแลส่งเสริมค่ะ
ให้อุปกรณ์ มาดูแลส่งเสริมมาสอน
ค่ะมาสอน
ในด้านเงินทุนนี่บ่มี
บ่ค่ะ
เอา แล้วทีนี้อยากอยากที่ฝากคุณแม่เบิ่งคลิปนี้แล้วเด้อถ้าคุณแม่อยากสิได้เงินกองทุนดอกเบี้ยต่ำ นะครับกลุ่มของเฮาสามารถไปยืมได้ที่เกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานตั้งอยู่ศาลากลางชั้นหก ครับไปติดต่อยืมดอกเบี้ยต่ำ ตั้งแต่ ห้าล้านถอยลงมานะครับ
สมาชิกสมาชิกบ่บ่พากันอยากยืม
บ่อยากยืม
จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ธกสเพิ่นก็นั่นอยู่
แล้วที่นี่ แล้วที่นี่สมมุติถ้าพิถ้าถ้าอยากยืมเงินทุน อ่าเขาเจ้าให้กลุ่มละห้าแสนบาทคือสำนักงานกองทุนฟื้นฟูอุดรธานี
ค่ะ
จำนวนเงินห้าแสนบาทนี่ใส่ขึ้นบ่มีดอกเบี้ยจักบาท อันนี้ถ้าต้องการอยากจะไปยืมนะครับซึ่งผมเป็นคณะกรรมการอยู่ในหันนะครับอันนี้แนะนำให้สมมุติว่ากลุ่มของเฮานี่อยากได้ทุนมาหมุนเวียนจากก้อนหนึ่ง ไปยืมคือเพิ่นบ่ให้ฟรีเด้
จ้ะ
ให้ยืมนะครับ ให้ยืมแต่ว่าบ่เอาดอกเบี้ยจักสลึงยืมมาได้มามาหมุนเวียนในการเฮ็ด กลุ่มม่อนไหมของเฮาเดี๋ยวนี้ผมเห็นแล้วในกลุ่มม่อนไหมนี่ นี่รู้สึกว่าทำจริงจังนะครับก็เลยอยากจะส่งเสริมนะครับผมมาถ่ายคลิปตรงนี้ก็เพื่อที่บอกคุณแม่ว่าจังซี่ล่ะ บัดนี้ผมได้บอกแล้วจังซี่คุณแม่เอออยากไปยืมมึงได้กองทุนบุญผู้ หรือว่าอยากยืมก็สุดแท้แต่อันนี้เป็นการแนะนำให้นะครับ
อัน
ที่นี่
กองทุนเพิ่นก็เคยมาอยู่ค่ะ
โอเค ที่นี่มาถึงทางพี่คุณเด็อ่าตรงตรงที่ตั้งอยู่ข้าหมอนี่อ่าจังหน่อยหนึ่ง
เพิ่นมาแนะนำ
ตั้งข้าหมอ <laughs> ครับผม ตั้งตั้งค่าหมออยู่นี่เป็นเป็นการ สาธิตหรือว่าจังใดนี่
ตัวนี้เฮาเฮาสอนเด็กน้อยค่ะ
อ๋อ
เฮาสอนเด็กน้อยก็เลยไหมมันก็บ่หลายเนาะค่ะมันเหลือแค่นี้เส้นก็เลยใหญ่
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืมมันก็เลยเอาไว้ค่าหมอไว้ยังสี่
ค่ะ จ้าจ้ามันเหลือบ่หลาย
โอเคครับบ่เป็นหยัง
ค่ะ
เอาสุดท้ายปลายคลิปกลับไปที่หมองเก่าอืม ขออนุญาตน้องลานี่มาจาก
จากหม่อนไหมครับ
กลุ่มอ่า ศูนย์หม่อนไหมที่อุดรหรือว่าที่
กรมหม่อนไหม สำนักงานหม่อนไหมเขตครับ
อยู่ที่อ๋ออยู่เขต
อุดรครับ อุดรเหมือนกัน
อุดรนะครับอันนี้มาจากอุดรวันนี้มาด้วยกันกี่คน
สี่ท่านครับ
สี่ท่านเนาะออกคลิปคงไม่มีปัญหาเนาะ อืมคงไม่มีปัญหา ในจำนวนสี่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ที่ที่เพื่อนมา ให้ความรู้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหม่อนไหมนะครับก็ ถ้าชมตัวเองแล้ววันพรุ่งนี้ออกอากาศนะอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องนายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระนะครับออกอากาศเช้าวันพรุ่งนี้นะครับส่วนคุณแม่ กลับมาภาษาเก่าเฮ้า <laughs> ก็มีหยังอยากที่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี บอถ้าสนใจอยากสิมาซื้อหรือสนใจอยากสิมาเที่ยวจังสิมาได้บ่มาเบิง
ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจเนาะค่ะ เชิญได้ค่ะ อยู่บ้านหนองกุงบ้าน เลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่หนึ่งค่ะ เฮาต้อนรับเสมอ มีหลายแนวหลายให้เลือกค่ะ มีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้าย
อืม อืม
แล้วก็ไหมแกมฝ้าย
ครับผม
ค่ะ มาถึงแล้วก็มีหลายอย่างให้ชมค่ะ
ครับผมครับผม
เชิญได้ค่ะ
ครับผมครับมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าโอเคครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบสั้นๆไว้แต่เพียงส่ำนี้พี่น้องเห็นแล้วเบิ่งแล้วก็ ชอบอกชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระเพราะได้มีกำลังใจไปหาท้ายถ้ำมองหันมองนี้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนี่มันเป็นโอกาสดีนะครับนับจากนี้ไปอีกยี่สิบปีจักสิมีหรือบ่มีในการเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนะครับอาจจะหายสาบสูญไปเพราะว่าคนรุ่นใหม่นี่ เขาสิไปตามเส้นทางของเขานะครับเหลือแต่คนรุ่นเก่าที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ จบลงแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ